สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด่นนักคำนวณ by หนึ่งนะครับ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ลงในส่วนของ 2 ตัวล่างระยะสั้นไปให้กับท่านสมาชิกเพื่อเป็นแนวทางไปแล้วนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มาแบ่งปันนะครับ สูตรนะวิ่งบนนะ2ตัวมา 1 ตัวทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ทีนี้เรามาดูสูตรแรกก่อนก็คือสูตรนี้นะซึ่งเราคำนวณไปก็คือเลข 9 กับเลข 0 นะผลนะครับ ก็ออกที่เลข 4 แอดมินขออนุญาตใส่ปากกาแดงเพื่อคัดตัวเลขออกมานะครับ 0 แล้วก็ 5 นะ ก็ในสูตรนี้นะครับ เราคำนวณได้เลข 9 กับเลข 0 เพราะนั้นเลข 0 เลขนี้นะครับ ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 บนก็ถือว่าผ่านนะครับ เราก็มาคำนวณในสูตรนี้กันเลยนะ สูตรนี้นะครับ ตัวตำแหน่งแรกเราจะใช้หลักแสนหลักแสนนะครับ ก็คือเลข 6 นะ ก็นำเลข 6 มาวางเป็นตำแหน่งแรกนะครับ ตำแหน่งที่ 2 ก็คือหลักหมื่นนะครับหมื่นก็คือเลข 2 ตัวนี้นะครับ ก็นำเลข 2 มาใส่ตำแหน่งต่อไปก็คือร้อยครั้งที่1นะครับร้อยครั้ง1คือเลข 1 ตัวนี้นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือ 10 ครั้งที่2นะ10 ครั้งที่ 2 ก็คือเลข 3 ตัวนี้นะครับ ก็นำเลข 3 มาใส่นะตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่3นะครับ1 2 3 หน่วยครั้งที่ 3 ก็คือเลข 9ก็นำเลข 9 มาใส่ ตำแหน่งต่อไปนะครับก็คือร้อยครั้งที่4ร้อยครั้งที่ 4 1 2 3 4ร้อยครั้งที่ 4 คือเลข 0 ตัวนี้นะครับ ก็นำเลข 0 มาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือ 10 ครั้งที่4นะ1 2 3 4 10 ครั้ง 4 คือเลข 6 นะครับ ก็นำเลข 6 มาใส่ ตำแหน่งสุดท้ายก็คือบวก 5 คงที่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น6บวก2เป็น 8 8บวก1ก็เป็น 9 9บวก3ก็เป็น 12 เอาตัวหน่วยคือเลข 2 และนำเลข 2 ไปบวก 9 เท่ากับ 11 เอาตัวหน่วยคือเลข 1 1บวก0เป็น 1 1บวก6ก็เป็นเลข 7 7บวก5ก็เป็น 12 เอาตัวหน่วยคือเลข 2 นะ เดินหน้า 1 จังหวะก็จะเป็นเลข 3 ตามนี้นะครับ 2 ตัวมา 1 ตัวในสูตรนี้จะได้อยู่ที่เลข 2 กับเลข 3 อันนี้แอดมินก็จะใส่วันที่ไว้นะครับ ก็คือวันที่ 1 สคนะครับ65 เหมือนเดิมนะเราได้เลขเด่นแล้วก็คือเลข 2 กับเลข 3 ในสูตรนี้นะครับ แล้วก็ระยะในการเดินของเขานะครับ ก็ตามนี้เลย แอดมินตัดมาที่159นะครับเพราะสูตรนี้ก็เดินยาวนะ เพราะนั้นก็ตามนี้ นะ2หรือ3นะครับจะมาในตำแหน่ง110หน่วยหรือไม่นะครับเดี๋ยวเราก็ ไปรอผลนะครับทีนี้เราไปดูสูตรที่2นะครับ2ตัวมา1ตัวในสูตรนี้กันนะครับไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นนะ2ตัวมา1ตัวในสูตรที่2นะครับ ก็คำนวณได้เลข4กับเลข5นะก็ผลกองสลากประกาศเลขก็คือหลักร้อยจะเป็นเลข4นะครับ หลัก10นั้นคือเลข0แล้วก็หลักหน่วยนั้นคือเลข5แอดมินจะแยกปากกาไว้นะครับ ในสูตรนี้เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับก็คือเลข4กับเลข5เข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็เข้าไปที่หลักหน่วยนะครับทีนี้งวดใหม่นะงวดใหม่จะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าทั้งหมดก็ลงสื่อไปแล้วนะครับทีนี้เรื่องสูตรก็คือเราจะใช้หลักแสน ดูก่อนนะครับหลักแสนคือเลข6ตัวนี้นะก็นำเลข6มาวาง ตำแหน่งต่อไปก็คือหลักหมื่นนะหลักหมื่นก็คือเลข2ตัวนี้นะครับคูณ4คงที่นะ2 4เท่ากับเลข8มาใส่ไว้นะครับ ตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยรางวัลที่1ก็คือเลข5ตัวนี้นะครับ คูณ3คงที่5 35เอาตัวหน่วยก็คือเลข5มาใส่ไว้นะครับตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่1ร้อยครั้งที่1คือเลข1ตัวนี้นะครับคูณ3คงที่1คูณ3ได้เท่ากับเลข3นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่1ก็คือเลข9ตัวนี้นะครับก็นำเลข9มาใส่ตำแหน่งต่อไปคือร้อยครั้งที่2นะครับ1 2 ร้อยครั้งที่2คือเลข8ตัวนี้นะครับก็นำเลข8มาใส่นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือหน่วยครั้งที่2นะหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข4ตัวนี้นะครับก็นำเลข4มาใส่แล้วก็ตำแหน่งสุดท้ายก็คือบวก5คงที่นะครับเราก็มารวมกันเลยนะครับ6บวก8เป็น14เอาตัวหน่วยคือเลข4และนำเลข4ไปบวก5เท่ากับเลข9 9บวก3เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2และนำเลข2ไปบวก9เท่ากับ11เอาตัวหน่วยเลข1 1บวก8เป็น9 9บวก4นะก็เป็น13เอาตัวหน่วยคือเลข3และนำเลข3ไปบวก5เท่ากับเลข8ตัวแรกนะครับบวก1คงที่ก็จะเป็นเลข9ตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นในสูตรนี้นะวิ่ง2ตัวมา1ตัวจะได้อยู่ที่เลข8กับเลข9นะครับสถิติที่ผ่านมาของเขาก็แอดมินก็ตัดมาที่159เช่นเดียวกันนะครับตามนี้นะ ก็มีระยะในการเดินที่ดีนะครับ ตามนี้นะ8หรือ9นะครับจะมาในตำแหน่ง110หน่วยหรือไม่นะวิ่ง2ตัวมา1ตัวในสูตรนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปดูในส่วนของวิ่งบน2ตัวมา1ตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับไปเราชมครับก็คือสูตรนี้นะครับในงวดก่อนคำนวณได้เลข4และกับเลข5ออกที่405จริงๆแล้วอันนี้ก็คือเด่น10หน่วยบนนะชอบมา10หน่วยแอดมินก็เลยตัดมาที่เลข5ตัวเดียวแอดมินไม่เอาเลข4มานะครับก็จะเป็น405ก็ผ่านนะอันนี้งวดต่อมานะครับก็คือเราจะใช้10ครั้งที่3งวดก่อนนะก็คือเลขนี้นะครับ งวดก่อนก็คือเลข0ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะบวกด้วยร้อยครั้งที่3แล้วก็หน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบันนะร้อยครั้งที่3ก็คือเลข2แล้วก็ หน่วยครั้งที่3งวดปัจจุบันคือเลข9 2กับ9มันก็จะเป็น029ตรงนี้029นะครับบวกกันแล้วก็0บวก2เป็น2 2บวก9เป็น11เอาตัวหน่วยคือเลข1บวก1ก็เป็นเลข2เพราะนั้นจะได้เลข1กับเลข2ในสูตรนี้นะครับ สถิติก็ตัดมาที่761เป็นงวดแรกตามนี้ เดินยาวนะครับสูตรนี้แล้วก็ชอบมา10หน่วยนะ10หน่วยบนนะครับนี้นะครับเราก็ได้ทั้งหมด3สูตรนะเดี๋ยวเราก็มาเปรียบเทียบนะครับว่าเลขเด่นนั้นนะครับ3ตัวในงวดนี้ควรจะมีเลขอะไรบ้างนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็มาดูบทวิเคราะห์นะครับถ้าเราได้วัตถุดิบ3สูตรวิ่งนะ2ตัวมา1ตัวนะ3ตัวท้ายรางวัลที่1ควรจะมีเลขอะไรบ้างในงวดประจำวันที่1สิงหา65นะครับอันนี้แอดมินก็ทำนะ แบบตารางนะสูตรที่1สูตรที่2และสูตรที่3นะครับทีนี้ดูการวิเคราะห์แอดมินก็ตัดมาที่012นะทีนี้เรามาดูในส่วนของ ชุดที่ออก012ก่อนนะครับ สูตรที่1เราได้9และ0สูตรที่2ได้0และ1สูตรที่3ได้2และ3เพราะนั้น ตัวชนกันมากที่สุดคือเลข0นะเราก็นำเลข0มาใส่ตรงนี้ วิเคราะห์แบบนี้นะครับตัวต่อไปคือเลข1เลข2เลข3เลข9ไม่มีตัวชนก็ใส่เลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข9นะทีนี้ถ้าเราจับคู่นะเป็นคู่โต๊ดบนไปกลับต้องมองแบบนี้ก่อนนะ เราอย่าไปคิดถึง3ตัวเพราะ3ตัวตัวเลขที่เข้ายากมากให้ดูแค่2ตัวเพราะนั้นมันจะกลายเป็นคู่โต๊ดบนก็คือ0 1 0 2 0 3 0 9 1 2 1 3 1 9 2 3 2 9แล้วก็39ทีนี้ ในตัวเลขกลุ่มตัวเลขนี้จะต้องมีอย่างน้อย2ตัวถึง3ตัวของ3ตัวท้ายรางวัลที่1ผลก็ออกที่012เพราะนั้น คู่โต๊ดบนมันจะเป็นอยู่ที่เลขนะก็คือ01นะ 12นะครับแล้วก็02มันจะเป็นคู่โต๊ดบนนะครับ2ตัวนะประกบคู่กันแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะ ก็จะถูกในส่วนของคู่โต๊ดบน นะเข้าใจตามนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูใน งวดต่อมานะครับจากการวิเคราะห์แบบนี้นะครับอันนี้89อันนี้12อันนี้คือ9และ0ท่านสมาชิกจะเห็นว่าเลข9นะชนกันอยู่ก็นำเลข9มาวางตัวแรกนะครับตัวอื่นๆนะ1 2 0 8นั้นไม่มีตัวชนก็นำมาใส่นะครับก็คือเลข0เลข1เลข2แล้วก็เลข8อย่างนี้นะครับมันก็จะได้อยู่ที่90 91 92 98 01 02 08 12 18แล้วก็28นะครับตัวที่เป็นคู่โต๊ดกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย19อย่างนี้นะครับงวดต่อมานะครับงวดต่อมาก็จับตัวชนกันเหมือนเดิมนะครับ อันไหนมีชนบ้างก็คือเลข9นะก็นำเลข9มาใส่ก่อนนะครับแล้วก็0 8 6 7ไม่มีตัว ชนกันก็จะใส่0 8 6และ7แบบนี้นะครับเมื่อประกบคู่กันนะก็จะเป็น90 98 96 97 08 06 07 86 87และก็67ตัวที่เป็นคู่โต๊ดกันก็ประกอบไปด้วย80นะ80 87นะครับแล้วก็07อันนี้ก็จะมาครบในส่วนของ3ตัวนะครับ3ตัวเลยนะทีนี้ งวดใหม่นะก็ดูตัวชนไม่มีเลยนะครับ ก็จะให้นำมาใส่อย่างนี้ก็คือ4 5 6 7และก็1และ2นะ มันก็จะเป็นคู่โต๊ดกัน4 5 4 6 4 7 1 2นะ4 1 4 2 5 6 5 7 1 2นะครับ5 2 6 7ไล่ไปนะครับคู่โต๊ดมันก็คือ4 7ให้ดูตรงนี้นะครับ4 7 4 1นะ แล้วก็1 7นะครับดูดีๆนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะทีนี้งวดใหม่ก็ดูตัวชนมันชนที่เลข5กับเลข4นะ เลข5กับเลข4ถูกต้องไหมครับตัวต่อไปก็คือ9และ0นะ9และ0พอเป็นคู่โต๊ดกันมันก็จะประกอบไปด้วยนะก็40มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะ05 แล้วก็ 4 5 อันนี้ก็จะเป็นคู่โต๊ดคัดมาจากตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าของตัวนี้นะครับอันนี้งวดใหม่นะงวดที่จะถึงคืองวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับก็ตัวชนมันคือเลข 2 ตัวนี้นะครับ เลข 2 นะ ตัวที่ไม่ชนเลยก็คือเลข 1 เลข 3 8 9 นะ 1 3 8 และ 9 นะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็รอผลนะรอผลก็คืองวดประจำวันที่ อันนี้เขียนว่า 1 สค65นะครับได้เลขอะไรคู่โต๊ดแต่ว่าทีนี้แอดมินจะเขียนไว้ให้นะครับก็คือเลข 21 ไม่มาด้วยกันหรอกนะครับ21นะก็จะเป็น 23 ก็ไม่มาด้วยกันก็จะเป็น 28 เขียนตรงนี้นะครับ 28 29 นะ จะเป็น 18 แล้วก็ 19 นะส่วน 3 นั่นก็นะ อยู่ในส่วนของตัวเลขที่มายากนะ ก็ดูตามนี้แค่นั้นเองนะครับก็จะเป็น 28 29 18 19 ก็จะเป็นคู่โต๊ดบนทั้งหมดก็4ช้อยให้เลือกนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เดี๋ยวเราก็มารอวัดผลกันนะครับในงวดประจำวันที่ 1 สิงหา 28 29 18 19 นะจะมาตำแหน่งของนะ คู่โต๊ดบนหรือเปล่านะเดี๋ยวเราก็มาดูแล้วก็มาวัดผลพร้อมกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลาท่านสมาชิกไปก่อนนะแล้วก็พบกันใหม่ในข้อมูลดีๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ